สู้ๆค่ะพี่คำผานสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว ว้ายเหมือนกันแกนี่เถอะ
เอา แล้วพี่จะทิ้งทำไมอ่ะพี่
ถ้าไม่ใช่ปลาหมอคางดำพี่ไม่เอาหรอกน้องดาว
ไม่ใช่ปลาหมอคางดำก็เก็บไว้สิคะพี่ พี่คำผานอย่าปล่อยค่ะ เดี๋ยวย่าก็ไม่ได้กินหรอก
อ้าว มันไม่ใช่ปลาหมอคางดำน้องดาวพี่เลยปล่อย น้องดาวยืนรอสวยๆเลยจ้า
โหยพี่คำผานนะปล่อยอีกแล้ว โอ้ยแล้วย่าจะได้กินเหรอคะเนี่ยไม่ใช่ปลาหมอคางดำก็เอาเหอะ เดี๋ยวก็ไม่ได้กินกันพอดี
เออเดี๋ยวมันก็ติดใหม่นั่นแหละ
โหย บอกยากมากค่ะ
หน้าภาษาปลาเชื่อพี่เหอะ เดี๋ยวมันก็ติด ว้าย มิดจีรีแต่ว่า จะได้สันบ่ละยาย
เป็นไงคะ ไม่เชื่อดาวแล้วเป็นไงคะ ไม่ได้ซักกระตัวเลยค่ะ เดี๋ยวย่าจะกินอะไรคะเนี่ย โอ้ยบอกยากมากพี่คำผานบอกยากมากเลย กลับบ้านค่ะ โอ้ย คนอะไรไม่รู้
ได้บ่ล่ะคำ
ว้ายมันก็บ่ได้แล้ว บ่แม่นดอกว่าที่จริงมันก็ได้อยู่สี่ห้าตัวอยู่แต่เจ้าตัวบอกว่าถ้าบอลปลาหมอคางดำบ่เอาเด้อ
ได้แต่มึงปล่อย โอ้ยเนาะก็จะแม่นมึง โอ้ยสมองมึงเหลือพอบวงมาก็หย่นนี่คำกูกะหูอยู่ว่ากูบอกว่าเอาปลาหมอคางดำ ถ้าบ่ได้ปลาหมอคางดำมึงก็สิบ่เอาที่ปลาอันอื่น
แน่ เจ้าได้เป็นผู้ว่า
ย่าคะ ดาวบอกนะคะว่าอย่าปล่อยอย่าปล่อย ไม่ใช่ปลาหมอคางดำก็เอาดาวก็บอก แต่พี่คำผานนี่สิ ไม่ฟังค่ะปล่อยเลยค่ะปล่อยอย่างเดียว สมน้ำหน้าไหมล่ะ
อ้าวน้องดาว เอากับย่าด้วยเหรอ โอ้เนาะ
มันเป็นน้ำกูนี่ละ หมาจะแตกคว่ำคืดเบิดแล้วเนาะมึงอ่ะนะ
แล้วเป็นหยังเจ้าเห็นหมากินความคิดข่อยเจ้าคือบ่ไล่ออก
เออกูบ่ได้ไล่หมานั่นล่ะก็ยังว่าสมองมึงบ่ยัง
ห่วย ถ้าเจ้าไล่หมาออกตอนนั้นบ่สมองข่อยมันหลายก็หาบ่วงแล้วกันล่ะ
โอ้ย มีหลานก็มีหลานปึกปึก
ดาวว่าแล้วย่าทำไมพี่คำผ่านไม่มีความคิด ที่แท้ก็นี่ไง หมากินสมองค่ะ หมากินสมองหมดเลย
เป็นทั้งงาเป็นทั้งลูกไผ่ปะที่นี่
ไป ไปหาเก็บผักหมพุ่นมาลวกกินกับแก้วป๋าเชา แล้วเล้งคือเก่าหันละค่ำไป
ไปเลยพี่ ไปเก็บผักเลย กินกระแจ่วบองป๋าเชาก็ได้ อร่อยค่ะ น้อยย่าแจ่วบองป๋าเชาอร่อยมากอร่อยเวอร์ค่ะ ไปเลยพี่ไปเลยไปเก็บเลย เดี๋ยวดาวจะดังไฟรอ เนาะย่า
จ้าน้องดาว พี่จะไปเก็บผักหอมมาตอนนี้แหละ อุ้ยเป็นทั้งงาเป็นทั้งลูกไผ่ปะที่นี่ใส่เก่งข้างเนาะ อู้
โอ้ยเนาะ ถ้าใครกูไล่หมาออกตะกี้บ่ให้กินคว่ำขืดมึง อ้า